ธรรมชาติน่ายล
ภูมิพลเขื่อนใหญ่
พระเจ้าตากเกรียงไกร
เมืองไม้และป่างามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไอซ์และ
พี่นี้ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะพาเพื่อนๆไปรู้จักอีกหนึ่งจังหวัดในประเทศไทยนะคะพี่นี้ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆ อีกหนึ่งจังหวัดนั่นคือจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดตากค่ะน้องไอซ์นะคะ ซึ่งในจังหวัดตากนะคะ ก็มีสถานที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยของเรานะคะ ก็อย่างเช่นหนึ่งนะคะศาลหลักเมืองศรีมหาราชนะคะสองศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะสามวัดพระนารายณ์มหาราชสี่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ และห้านะคะ สถานที่สุดท้ายนะคะ เจดีย์ยุทธหัตถีค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักทั้งห้าสถานที่นี้นะคะพี่นี้เรามารู้จักประวัติความเป็นมาของจังหวัดตากกันก่อนค่ะ ไปกันเลย
จังหวัดตาก เป็นเมืองที่พระมหากษัตริย์ในอดีตได้เสด็จมาชุมนุมกองทัพที่เมืองตากนี้แล้วถึงสี่พระองค์ คือ หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด สอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศอิสรภาพณเมืองแคลง และได้ยกทัพกลับราชอาณาจักรไทย โดยผ่านดินแดนเมืองตากเป็นแห่งแรก สาม สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงยกทัพกลับไปตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ และได้สร้างวัดพระนารายณ์ที่เชิงสะพานกิตติขจรในปัจจุบัน และสี่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เคยได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองตาก และเป็นผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทยจากพม่าครั้งที่สอง นอกจากนี้ในแต่ละสถานที่ในจังหวัดตากยังมีพิธีกรรมต่างๆ งานกาชาด มีประเพณีประจำท้องถิ่น หรือประจำปีที่ต้องจัดขึ้นทุกปี
คำขวัญประจำจังหวัดตาก ธรรมชาติน่ายล ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม ดอกไม้ประจำจังหวัดตากคือ ดอกเสี้ยวดอกขาว ต้นไม้ประจำจังหวัดคือ ต้นแดง ตราประจำจังหวัดตากคือ รูปพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงช้างเหนือครุฑหลั่งน้ำทักษิโณทก หมายถึง เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงยกกองทัพไปช่วยพระเจ้าหงสาวดีรบกับอังวะนั้น พระมหาอุปราชเมืองพม่า สั่งให้ทหารคู่ใจ คอยตีขนาบและปลงพระชนม์เสียให้ได้ ความแตกรู้ถึงพระกรรณสมเด็จพระนเรศวรที่เมืองแคลง จึงทรงประชุม ชาวเมืองและบรรดาแม่ทัพนายกอง เมื่อเดือนสองปีวอก พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกเหนือแผ่นดิน ประกาศอิสรภาพไม่ยอมขึ้นกับเมืองอังวะอีกต่อไป เมื่อเราทราบประวัติความเป็นมาของจังหวัดตากกันแล้วนะคะ เราไปรู้จักทั้ง ห้า สถานที่สำคัญของจังหวัดตากกันค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นสถานที่แรกนะคะ คือศาลหลักเมืองศรีมหาราชนะคะ ที่มีผู้คนทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดนะคะ ให้ความสนใจนะคะ มาสักการะบูชาไหว้ขอพรนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
นี่นะคะเป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เป็นศาลแห่งแรกของประเทศไทย สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ เอ่อ เดิมอยู่ในวัดดอยเขาแก้ว ต่อมาชาวบ้านเห็นว่าไม่เหมาะสมก็เลยสร้างขึ้นใหม่ ข้างในศาลจะมีรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราช ด้านนอกนะคะ จะมีรูปช้างศึกม้าศึก แล้วก็ไก่ชน ซึ่งเป็นกีฬาที่ที่พระองค์ทรงโปรดปรานนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อครับคืออย่างนี้ผมเคยบนไว้ ตอนนั้นผมรับราชการอยู่ที่ขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะ
แล้วก็เลยมีโอกาสมาแวะมาที่จังหวัดตากเลยมาบนไว้ว่า ตอนนั้นลูกชาย กำลังจะไปสอบเข้ารับราชการ
ค่ะ
อยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำ เขาเรียนจบวิศวะโยธา ก็เลยบอกว่าถ้าเขาสอบได้ได้รับการบรรจุ จะมาแก้บนครับก็เลยจะเอาช้างเอาม้าอะไรก็ว่าไปตามภาษาเราคนคนชาวพุทธนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จากนั้นจนตอนเนี้ยสิบปีแล้ว ผมเกษียณแล้วเกษียณตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบลูกชายก็ <laughs> ได้ทำงานรับราชการที่กรมทรัพยากรน้ำ เอ่อก็เป็นวิศวกรแล้วบังเอิญเขาอยู่เขามาควบคุมงานกระจายน้ำอยู่ที่กำแพงเพชร ผมเลยมาเยี่ยมเขาก็ถือโอกาสมาแก้บน
แล้ว
ครับ
บรรจุบนแล้วได้บรรจุเลยไหม
ก็ ก่อนหน้านั้นบนไว้ประมาณสองเดือน
อื
เขาก็สอบกพ ได้ภาคกมาสอบภาคขอก็ได้ ครับแล้วเขาก็รออยู่ประมาณปีกว่าๆก็เรียกบรรจุ ครับครับก็เลยมาครับ มาจากขอนแก่นครับ <laughs> พอดีบังเอิญลูกชายอยู่ตรงนี้พอดีเดี๋ยวเขาก็จะจบโครงการที่เขามาควบคุมงานก่อสร้างก็จะไปอยู่ที่กรมอีก ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นวัดสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขาแก้ว มีหลักฐานการค้นพบเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นะคะ และวันนี้นะคะ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะคะ มาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้เราฟังค่ะ
ตรงนี้ถึงเป็นจุดตัดไง เส้นทางค้าขายเส้นทางเดินทัพระหว่างหลวงพระบาง นะไปมะละแม่งก็ผ่านตรงนี้อยุธยาไปเชียงใหม่ก็ผ่านที่นี่ ในวิชาพุทธศาสนานั้นสถานที่ใดมีสถูปศักดิ์สิทธิ์ ของพระมหากษัตริย์จักรพรรดิราชา นะของพระเจ้าสาวกพระเจ้าตรงนั้นจะเป็นแหล่งชุมชนเก่าตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูกระดูกของพระชาราชาที่ล่าง พระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่ง พาราชการที่สิบเจ็ดของกรุงเอ่อสิบสามของกรุงศรีอยุธยามาสวรรคตที่นี่คือพระชายราชาธิราช ที่เราดูหนังเรื่องสุโยไทยนะเนี่ยมาสวรรคตที่นี่เนี่ยหลุมศพอยู่ตรงนี้ นะหลุมศพตรงนี้เป็นหาหลุมศพแล้วที่สถูปบรรยายอยู่ตรงนี้ นะสถูปของนะ ทีนี้พระชายราชานี่เป็นใคร เป็นเชื้อพระวงศ์ใครเชื้อพระวงศ์ของสุโขทัย ที่กบฏที่เมียมีชู้กบฏศรีสุดาจันทร์ดูหนังเรื่องสุโขทัยไหม ไม่รู้ เราเรียนประวัติศาสตร์ไม่รู้เลย ที่ว่าเมียมีชู้กบฏศรีสุดาจันทร์เนี่ยเรื่องสุโยไทยเนี่ย เนี่ยพระเจ้าชายราชาธิราชมันถูกวางยาแต่มันยิ่งไม่ใช่ถูกวางยามาประชวรด้วยโรคปัจจุบันทันด่วนสมัยก่อนไม่มีหมอไม่มีอะไรเนาะฝีดาษบ้างอะไรมาตายที่นี่ ถูกศพอย่างนี้ ฝังไว้มาจุไว้แล้วก็เลือกไปรอรับ ไปเอาเชื้อพระวงศ์จากอยุธยามาเผาศพตรงนี้ ตรงเจดีย์ใหญ่ ไม่มาเมียไม่มามาแต่น้องน้องสาวคณิษฐาคือน้องสาวมา มาจัดงานรถศพมา คนที่ไปตามก็คือเป็นทหารคู่ใจก็คือพ่อพระนเรศวรคือพระมหาธรรมราชา เป็นคนที่เสด็จลงไปตามเมื่อก่อนคนแก่คนเฒ่าของเราจะตากไปอยุธยาสิบห้าวันขาลงนะ ล่องมันไหวอ่ะ แล้วขึ้นไปเป็นเดือนเดือนนึงเนาะใช้เวลาสิบห้าวัน
ล่องเรือใช่ไหมคะ
อืม
ไปก็กลับก็เกือบสองเดือน ถึงบรรจุศพนี่ปิดไม่ให้เน่าไง แล้วกลับมาตอนนี้ก็มาขุดเจอหลุมศพเมื่อสักยี่สิบกว่าปีนี่ เจอรูปประคำหิน ในบ่อศพเนี่ย เนี่ยประคำหินโบราณจะใช้ประคำหิน ไอ้นั่นไม่ได้มาด้วยรถเมื่อกี้เนี่ย
อ๋ออ๋อมามาด้วยค่ะแต่เดี๋ยวไป
มา
เอาไปซื้อของ
ซื้อของค่ะ
นะก็เลยนะทีนี้เราก็จะคร่าวๆทำไมเมืองตาก ได้ชื่อว่าแผ่นดินสี่มหาราช แต่อย่างที่พ่อบอกว่าเมืองตากนี่เป็นขอบชายแดน
ที่อัด
นะขอบชายแดนของอยุธยา หรือเหมือนกับ center เป็นเส้นทางค้าขายเส้นทางเดินทัพ หลวงพระบางจะเป็นเมืองละแมงก็มาแลกสินค้าตรงนี้หนองน้ำเชียงทองเนี่ย หลวงพระบางก็มาแค่ตรงนี้ มะละแมงก็มาแค่ตรงนี้เล่าสินค้ากลับกัน อยุธยาไปเชียงใหม่ก็มาผ่านตรงนี้ นะนี่ก็เลยเป็นจุดตัด เส้นทางเดินทัพก็ที่เราเรียนประวัติศาสตร์พม่ามาสองทางมีด่าน เจดีย์สามองค์กับด่านแม่ละเมาในภูเขาข้างหลังนี่คือด่านแม่ละเมาตรงนี้ก็เปรียบเหมือนเสมือนด่านที่สองรองจากด่านแม่ละเมา เนี่ยที่เรายืนมันคูเมืองชั้นบนละเดี๋ยวไปดูมีคูเมืองสามชั้น ความยาวสามกิโลตั้งแต่นู่นอันนี้ไม่ใช่หลักเมืองนะ อันนี้หลักระลึกถึงองค์ศรีมหาราชที่เมืองสุพรรณจังหวัดตาก หลักเมืองจริงๆอยู่นู่นบ้านปากร้องหมู่หก ตรงทางบายพาสอะไรคนต่างกันเนี่ยดูดูนั่นเป็นหลักไม้เก่า สมัยที่ไม่ได้สวนประกาศอิสรภาพแล้วกลับมา พระบิดาพระธรรมราชาก็เลยไม่ไหวแล้วเมืองตากเก่าอยู่บ้านตาก ที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อไหร่สองพันห้าร้อย สิบสอง ถึงสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สิบห้าปี พอพระนเรศวรประกาศอิสรภาพที่เมืองแขงก็พ่อบอกให้ย้ายเมืองมาทางนี้ดีกว่า มาป้องกันพม่ามาจากด่านแม่ละเมาก็เลยมาตั้งคูเมืองรับเนี่ย ภายหลังตรงนี้เจริญไม่กี่ปีตั้งแต่เมื่อสี่ร้อยกว่าปีผ่าน ร้อยกว่าปี ในการที่สองก็ดำริให้ย้ายไปฝั่งนู้นไม่ไหวแล้วเราสู้สงครามไม่ได้แพ้ตกน้ำนี้แม่น้ำถึงนี่เนี่ย เนี่ยตรงนี้ อันนี้เป็นแหลมวัดในชื่อวัดเดิมชื่อวัดหัวหิน แล้วมันละลายไปตี เชียงใหม่ สองพันสองร้อยห้า พอตีเมืองเชียงใหม่ได้ก็มานั่งอธิษฐานนี่เนี่ยใช้กำลังคนแสนหนึ่ง ทัพหน้าร่วงไปก่อนสี่หมื่นทัพหลวงตามเสด็จไปหกหมื่น ไปตีเชียงใหม่แล้วก็กลับมาบูรณะวันนี้เจอมีชื่อว่าวัดพระนารายณ์ สองชื่อ แต่มาบูรณะ
ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระนเรศวรมหาราช พระราชสมภพ ณ เมืองพิษณุโลก เมื่อปีเถาะ พุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด เป็นพระราชโอรสแห่งสมเด็จพระมหาธรรมราชา และพระวิสุทธิกษัตรี ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระบรมเดชานุภาพ ทั้งในด้านการรบและการปกครอง ทรงขยายอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยแผ่ไพศาลกว้างไกล ไปทั่วทุกสารทิศ ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกประกาศอิสริยภาพณเมืองแกลง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วทรงเสด็จยกทัพกลับผ่านทางด่านแม่ละเมาของอำเภอแม่สอด เถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ด้วยวีรกรรมของพระองค์ท่านที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยและชาติไทย ชาวเมืองตากและชาวอำเภอแม่สอดจึงร่วมใจกันสร้างศาลแห่งนี้ขึ้น เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงได้กอบกู้บ้านเมือง ทำให้ชาติไทยร่มเย็นเป็นสุข และอยู่ร่วมกันเป็นปึกแผ่นตราบทั่วนิรันดร์นี้ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับสนามกีฬาเทศบาลนครแม่สอด สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ทีปังกรรัศมีโชติ ในบริเวณศาลก็จะมีรูปปั้นของช้างศึกของพระนเรศวรมหาราช ซึ่งมีขนาดเท่ากับของจริง ภายในสวนจะตกแต่งไว้ด้วยต้นไม้สวยงาม ด้านหน้าของศาลยังมีรูปปั้นไก่ชนจำนวนมาก ที่ประชาชนนำมาแก้บน ทำให้ดูน่าเลื่อมใส ใครที่เดินทางผ่านมาทางอำเภอแม่สอด ก็ขอให้ทำการสักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทาง
เจดีย์ยุทธหัตถีหรือเจดีย์เฉลิมพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าเจดีย์ชนช้าง ตั้งอยู่บนดอยช้าง ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก เจดีย์นี้เป็นโบราณสถานมีอายุอยู่ในสมัยกรุงสุโขทัย รวม เจ็ดร้อย ปีเศษ องค์เจดีย์ยุทธหัตถีอยู่เยื้องกับวัดพระบรมธาตุประมาณ สองร้อย เมตร ลักษณะของเจดีย์ยุทธหัตถีเป็นศิลปะแบบสุโขทัย คล้ายกับองค์อื่นๆทั่วไปในเมืองสุโขทัย ก่ออิฐถือปูนฐานกว้าง สิบสอง เมตร เป็นเรือนธาตุรูปสี่เหลี่ยมย่อมุมขึ้นไปสูง สิบหก เมตร เหนือเรือนธาตุทำเป็นลำสี่เหลี่ยมย่อมุม ตลอดถึงยอดที่เป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ประวัติความเป็นมา ปรากฏตามเรื่องราวเก่าเล่ากันว่า หลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้เสด็จขึ้นเสวยราชณกรุงสุโขทัย พระองค์ทรงโปรดให้สร้างพระเจดีย์ขึ้นองค์หนึ่ง ณยอดดอยสูง ตรงบริเวณที่พระองค์ทรงกระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญ เมื่อครั้งที่ขุนสามชนยกทัพมาตีเมืองตาก พ่อขุนศรีอินทราทิตย์แห่งกรุงสุโขทัย พร้อมด้วยพระโอรสพระชนพรรษา สิบเก้า ปี ภายหลังมีนามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช กีธาทัพไปรับกองทัพขุนสามชนถึงเมืองตาก ในการรบปรากฏว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และขุนสามชนได้กระทำยุทธหัตถีกัน แต่ช้างทรงของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เสียทีตื่นหนีข้าศึก พระโอรสทรงเห็นเหตุการณ์จึงขับช้างเข้าขวางกลาง แล้วกระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชน สามารถเอาชนะขุนสามชนได้จนกระทั่งทัพของขุนสามชน แตกพ่ายหนีไปจากเมืองตาก
และนี่นะคะก็เป็นสถานที่สำคัญทั้ง ห้า แห่งของจังหวัดตากนะคะ ที่ควรค่าแก่การสนใจและการอนุรักษ์นะคะ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้เยาวชนคนรุ่นหลังนะคะ ได้ศึกษาความเป็นมาและความสำคัญของจังหวัดตากค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังให้เยาวชนนะคะรู้จักอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะให้สืบต่อกันไปค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ น้องไอซ์และ
พี่นิค่ะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ